เอาโอเคนะครับผมก็ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพียงแค่หนึ่งวันนะครับเงินเข้านะครับตามที่ทางแอปเนี่ยได้กำหนดไว้ชัดเจนนะครับ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหา Bitcoin ฟรีนะครับจากแอปหา Bitcoin ฟรีทั้งหมด ห้า แอปนี้นะครับของค่ายเกมนี้เลยนะครับผมหลายคนเนี่ยน่าจะรู้จักแล้วก็เล่นอยู่นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเลยเนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้มันมีหนึ่งแอปนะครับที่เล่นได้ในส่วนของ iOS นะครับไม่รู้ว่าเป็นแอปตัวไหนนะลองไปดาวน์โหลดมาดูนะครับในส่วนของ iOS นะครับที่เหลือเนี่ย Android เล่นได้วันนี้ก็จะมาถอนเงินให้ดูในส่วนของทั้งห้าแอปนี้นะครับว่าวิธีการถอนเนี่ยถอนแบบไหนและเงินจะเข้าอย่างไรนะครับ ทั้งหมดห้าแอปนี้นะครับผมจะรับเงินผ่านกระเป๋า Coinbase อย่างเดียวนะครับ Coinbase อย่างเดียวเลยนะครับผมใครที่ยังไม่สมัคร Coinbase ก็ไปสมัครก่อนก็ได้หรือจะสมัครทีหลังก็ได้นะครับสำหรับ Coinbase อ่าทั้งหมดห้าแอปนี้จะไม่รองรับในส่วนของ Bitkub และก็ Satang Pro จะรองรับแค่ Coinbase อย่างเดียวในการถอนเงินนะครับ เข้าใจนะสำหรับการถอนเงินนะครับผมโอเคทั้งหมดห้าแอปเนี่ยจะรวมคะแนนทั้งหมดนะครับผมเราเล่นแอปที่หนึ่งได้คะแนนเท่าไหร่นะครับเราเล่นแอปที่สองได้คะแนนเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยมันก็จะรวมเป็นแอปเดียวเป็นคะแนนอ่าเดียวกันนะครับผมซึ่งมันจะไม่แยกคะแนนแต่ละแอปนะครับโอเคการถอนเงินเนี่ยเราเข้าแอปไหนไปถอนก็ได้นะครับผมจะเข้าแอปที่หนึ่งแล้วกัน ผมก็เล่นตลอดนะครับในส่วนของแอปของ ของค่ายนี้นะครับผมของเกมค่ายนี้นะครับผมเล่นตลอดเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่สามารถเก็บ Bitcoin ได้เพราะว่าราคา Bitcoin ตอนนี้เนี่ยมันก็ยังขึ้นสูงอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับคิดว่าน่าจะขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ แต่ละเกมเนี่ยมันเล่นได้สิบห้าครั้ง ต่อวันนะครับสิบห้าครั้งต่อวัน นะครับผมสำหรับใครมีเทคนิคก็สามารถแชร์ได้นะครับสำหรับเทคนิคในการเล่นนะครับผมก็เล่นแค่สิบห้าครั้งต่อวันนั่นแหละนะครับผมโอเคคะแนนของผมมีอยู่ที่ เจ็ดล้านสามแสนสองหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบหก คะแนนนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาถอนเงินกันเลยแล้วกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็น่าจะเล่นเป็นกันอยู่แล้วนะครับ ลองเข้าไปเล่นกันได้อ่าสำหรับวิธีการสมัครมันก็ไม่ยากนะครับด้านบนเนี่ยมันจะเขียนคำว่า get start นะครับผมก็ให้เรากดด้านบนไปนะครับแล้วก็สมัครผ่านอีเมลของเรานะครับผมแนะนำนะให้เป็นอีเมลของ อ่า Coinbase ไปเลยนะครับเราจะได้ไม่ต้องมาแก้ไขในส่วนของการถอนเงินนะครับ ถ้าเราเป็นอีเมล Coinbase อยู่แล้วเนี่ยเราก็ ตอนเราถอนเนี่ยเราก็มากดถอนได้เลยนะครับ กดตรง Cash Out ด้านบนนะครับ ไม่ต้องไปที่การตั้งค่านะ กดไปที่ Cash Out นะครับ ให้เราดูที่ข้อความในกรอบตรงนี้นะครับ มันเขียนว่า Coinbase นะครับ ถ้าใครยังไม่มีนะครับ มันจะเขียนให้เรากรอกว่าให้เรากรอกอีเมล Coinbase นะครับ อ่า Coinbase เนี่ยจะใช้ได้แค่หนึ่งบัญชีนะครับ เราไม่สามารถสมมติว่าเรามีมือถือสองเครื่องเล่นเกมของค่ายนี้ทั้งสองเครื่องเลย เราจะไม่สามารถใช้บัญชี Coinbase เดียวกันได้ เราจะต้องเปลี่ยนบัญชี Coinbase ใหม่นะครับผม ถ้าเรามีมีมือถือสองเครื่องก็สมัคร Coinbase สองบัญชีนะครับ ไม่งงนะ ตามนี้นะครับ เพราะว่าผมเคยลองแล้วนะครับ คะแนนเจ็ดล้านสามนะครับ เปลี่ยนเป็นในส่วนของ Bitcoin ได้เท่าไหร่ ได้อยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบห้า ซาโตชินะครับผมของ Bitcoin นะครับ เดี๋ยวผมจะกดถอนเลยนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับผม จากนั้นนะครับกดด้านล่างนะครับ ให้คะแนนนะครับผมเป็นรูปยิ้มนะครับผมนี่ แล้วก็กด submit นะครับ โอเคนะครับผมได้ทำการถอนออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ดูที่เวลาด้านบนนะครับ เงินจะเข้าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับนี่ไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ก็รอเงินเข้า คะแนนเนี่ยมันก็จะตัดยอดไปทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าหากว่าเงินเข้าแล้วนะครับ ใช้เวลาเท่าไหร่เดี๋ยวจะมาต่อท้ายคลิปวิดีโอให้นะครับผม เอาโอเคนะครับผมก็ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพียงแค่หนึ่งวันนะครับ เงินเข้านะครับ ตามที่ทางแอปเนี่ยได้กำหนดไว้ชัดเจนนะครับ ให้เราดูที่หัวข้อด้านบนนะครับ เป็นค่ายเกมค่ายนี้เลยนะครับ ค่าย Blink นะครับ ผมได้จ่ายเงินมาให้คุณนะครับ เป็นจำนวนเงินนะครับผม เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบห้า ซาโตชินะครับผม เจ็ดสามสองห้า นะครับผมเป็นเงินกี่บาทนะครับ ให้เราดูตรงนี้นะครับผม ในส่วนของ Coinbase เนี่ยเขาจะมีในส่วนของค่าเงินดอลลาร์มาให้ด้วยนะครับ ค่าเงินดอลลาร์ก็อยู่ที่ประมาณ สี่จุดหนึ่งสาม ดอลลาร์นะครับผมก็ให้เราเอาไปคูณ สามสิบ บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับผมหรือจะไปแปลงที่ Google ก็ได้นะครับ โอเคนะครับผมก็จ่ายเงินจริงนะครับ แล้วก็จ่ายเงินไวมากๆนะครับ เพียงแค่หนึ่งวันนะครับ เงินเข้ากระเป๋า Coinbase เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของกระเป๋า Coinbase ให้ดูนะครับ อันนี้เป็นแค่อีเมลนะครับโอเคนะครับผมก็อยู่ในส่วนของกระเป๋า Coinbase เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ Bitcoin นะครับ อ่าให้เราดูตรงรายการตรงนี้นะครับ ผมก็จะมีในส่วนของ Bitcoin นะครับ กดเข้าไปนะครับ ตอนนี้นะครับราคา Bitcoin ขึ้นสูงมากนะครับที่ ห้าหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบหก ดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทนะครับผมอ่าเยอะมากนะครับ ตอนนี้ราคาก็กำลังขึ้นเรื่อยๆนะครับผมโอเคเรามาดูที่ยอด wallet ของเรานะครับ อ่า บี ที ซี wallet นะครับ กดเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็มี Bitcoin อยู่ในกระเป๋านะครับ สี่จุดเจ็ดแปด ดอลลาร์นะครับผมอ่าเพราะว่า จากที่ผมได้ทำการโอนย้ายนะครับ จากบิตอ่าจาก Coinbase เนี่ยไป Bitkub ให้ดูในคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมมันก็หมดไปนี่เป็นยอดใหม่นะครับที่ผมได้รับมาเมื่อกี้เลยนะครับนี่นะฮะ สี่จุดหนึ่งสาม ดอลลาร์นะครับผมบวกกับ ยอดที่มันค้างอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหก กว่าดอลลาร์นะครับก็ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับค่าเงิน Bitcoin เนี่ยมีขึ้นมีลงตลอดเวลานะครับสำหรับใครที่เป็นสายฟรีเนี่ยก็ พยายามทำหลายๆตัวนะครับทำหลายๆเว็บไซต์นะครับสะสมเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันก็จะเป็นเงินก้อนที่เยอะขึ้นนั่นเองนะครับโอเคนะครับสำหรับแอปทั้งห้าแอปนี้นะครับก็จ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นหรือว่ายังไม่เคยใช้งานเลยเนี่ยก็ลองมาใช้งานดูได้นะครับมันเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เล่นง่ายและก็ได้เงินจริงนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ